ตอนนี้ก็กำลังจะลงค่ะ เริ่มมองเห็นไฟลิบหลีลิบหลี อยู่ที่พื้น กำลังจะถึงบาลีนเยอรมันค่ะ เห็นไฟลิบหลีลิบหลีอยู่ข้างล่าง เหมือนแสงดาวเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่เยอะค่ะ
Cabin crew, please
ก็ถ่ายเป็นระยะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แสงไฟ เห็นชัดขึ้นชัดขึ้นค่ะ เพราะว่าเครื่องบินเริ่มลงแล้วค่ะเพื่อนๆ เสียวหน้าท้องเลยค่ะ เสียวท้องค่ะ เพราะว่าเครื่องบินมันเริ่มลงแล้วค่ะ เริ่มมองเห็นถนนเลยค่ะ เป็นบางส่วนค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังไกลจากพื้นอยู่ค่ะ โอ้ สวยค่ะสวย สวยมาก เห็นดวงไฟเหมือนกับดาวเลยค่ะเพื่อนๆ ดาวอยู่ที่พื้นค่ะ แล้วก็มีหมอกหรือว่าก้อนเมฆพัดผ่านเป็นบางครั้งค่ะ ใกล้ลงมาทุกทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้ถึงพื้นแล้วค่ะ ชัดขึ้นชัดขึ้น ตอนนี้ก็เห็นดาวเต็มดินเลยค่ะเพื่อนๆ ตื่นเต้นค่ะ ใกล้ถึงพื้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ลงพื้นพอดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เครื่องบินเบรกค่ะ เครื่องบินเบรกค่ะ ตอนนี้กำลังเบรกอยู่ค่ะ ถึงพื้นค่ะ ถึงพื้นด้วยกันค่ะ ประเทศเยอรมนี มาเที่ยวครั้งแรก ตื่นเต้นค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่บนฟืบนพื้นค่ะ
Smoking is not permitted until you're outside the airport building. We hope that you had a pleasant flight and we had the pleasure of bringing you on board again soon.
ถ่ายจาก หน้าต่างค่ะเพื่อนๆ หน้าต่างเครื่องบินค่ะ
Thank you for traveling with
สวยค่ะ ถึงแล้วค่ะ
check out our
เครื่องบินกำลังเลี้ยวค่ะ
smart Have a nice evening.
ถึงแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องเข้าอู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ลงกันค่ะ ตอนนี้เครื่องบินก็ถึงแล้ว สองทุ่มพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายจากหน้าต่างเครื่องบินก็ประมาณนี้ค่ะ สองทุ่มพอดีค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนเย็นเขาต้องใช้ไฟ ก็เลยมองเห็นไฟแสงสว่างในความมืดค่ะ กำลังเลี้ยวเข้าอู่ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าที่จอดของเขานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลงเลยค่ะ Ha det. Takk for nå. ไปค่ะเพื่อนๆ ออกจากเครื่องเลยค่ะ เข้ามาข้างในเลยค่ะ เดินไปเอากระเป๋าค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มารอกระเป๋าค่ะ ยังไม่มีใครได้กระเป๋าเลยค่ะ พอมาถึงก็ กระเป๋ายังไม่มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นมาค่ะ กระเป๋าใบแรกมาแล้วค่ะ ของแกก่อน ของยายเพ็ญยังไม่มาเลยค่ะ ของยายเพ็ญตามมาแล้วค่ะ กำลังมาค่ะ เข็มขัดสวยๆมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณแฟนไปก่อนเลยค่ะ รอขึ้นรถไฟ รอพักหนึ่งรถไฟก็มาค่ะ คนรอเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ คนแน่นเลยค่ะ ทางเข้าทุกประตูเลย แต่พอเข้าไปนะคะ รถไฟมันมีสองชั้นเลยค่ะ รถไฟมีสองชั้น ยายเพ็ญไม่เคยขึ้น พอขึ้นไปมันก็โล่งค่ะ เพราะว่ามันมีสองชั้น ยายเพ็ญนั่งชั้นล่าง ตอนแรกกะว่าจะขึ้นข้างบน แต่เขาบอกว่าชั้นที่หนึ่ง คือชั้นที่จ่ายตังค์เพิ่มค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ข้างล่างมันก็ว่างเต็มอยู่ ก็เลยมานั่งข้างล่างกันค่ะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลยค่ะ ไม่จำเป็น คนเขาก็เอากระเป๋ามาวางด้วยกันกับที่นั่ง มันไม่เหมือนที่นอร์เวย์นะคะ ที่นี่มันมีสองชั้น เอากระเป๋าไปนั่งด้วย มันก็กว้างอยู่ค่ะ เพราะว่า ไม่มีคนมานั่งค่ะ มันโล่งค่ะเพื่อนๆ ว่างก็เลยเอากระเป๋า วางไว้บนเบาะได้ค่ะ
รถไฟเป็นรถไฟสองชั้นค่ะ
คุณแฟนก็
ยายเพ็ญมานั่งข้างล่างกับคุณแฟนค่ะ
ค่อยๆมานะคะเพราะว่า คนมันแน่นค่ะ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะเพื่อนๆ ถึงโรงแรมโชคดีปลอดภัยกำลังเช็คอินค่ะเพื่อนๆ
ด้านล่างทำน่ารักมากเลยค่ะ เตาไฟ สำหรับผิงไฟค่ะ